สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกรนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรช่วง 16-31 ตุลาคมนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ได้ครอบคลุมชาวมังกรไปซะทุกท่านก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ยังติดตามคลิปแล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยขอขอบคุณด้วยใจทุกๆท่านจริงค่ะ ลัคนาก็ดูได้เช่นกันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าคุณรู้ว่าตำแหน่งดาวศุกร์ของคุณอยู่ราศีมังกรก็ดูได้เช่นกัน มาดูกันนะคะ มังกรจะเป็นยังไงบ้างความรักช่วงนี้ คนที่มีคู่รักมีครอบครัวค่ะ ว้าว โอเคค่ะ เขาบอกมาว่าสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่คุณวิตกกังวลกับปัญหาคนในครอบครัวช่วงนี้นะคะ มีเรื่องวิตกกังวล มีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันกับใครก็ได้ในครอบครัวนะคะ เรื่องของความรักในตำแหน่งของคนที่มีครอบครัวจะไม่ทายเรื่องของความแตกแยกเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้นิดนึง จะทายก็เป็นเบี่ยงประเด็นไปซะนะคะอาจจะมีเรื่องของความตึงเครียด หรืออาจจะมีเรื่องราวของ ปัญหาของคนรอบข้างคนในครอบครัว หรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะมีเรื่องราวของ เขาเรียกว่า วิตกกังวลนะคะ อาจจะมีใครก็ได้ในครอบครัวนะคะ มีเรื่องราวของปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะ ถามหาแล้วนะคะ ปัญหาสุขภาพร่างกายคุณก็ได้นะคะ อาการของคุณก็ได้ หรืออาการของคนในครอบครัวก็ได้ ใครก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ของคนที่มีครอบครัวในเรื่องราวของความรักก็ให้ระมัดระวังสักนิดนึง ขอดูหน่อยนะ มีเรื่องราวของ การ กำลังตัดสินใจนะคะ เรามองว่ามีเรื่องราวของการกำลังตัดสินใจหรือทำไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของการธุรกรรมนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีแนวโน้มว่ามีเรื่องราวของการลงทุนอะไรบางอย่างละนะคะ ที่ว่า จะทำขึ้นมาเป็นงานทำขึ้นมาเป็นเงินละนะคะ ภายในครอบครัวนะคะ เป็นโอกาสเลยแหละนะคะ เป็นโอกาสดีมากๆด้วยนะคะสำหรับของชาวราศีมังกรช่วงนี้ บางท่านอาจจะมีแบบว่า โอกาสมาแล้ว อยากจะทำอะไรภายในครอบครัวแล้วทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะคะ ที่ว่าแปลงเป็นเงินขึ้นมา อันนั้นโอกาสดีมากๆเลยค่ะนะคะ บางท่านในครอบครัวมีเรื่องราวของจับงาน การจับงานในธุรกิจทางออนไลน์ก็มีส่วนด้วยนะคะเขาบอกว่าของชาวราศีมังกรค่ะ สำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ นอกเหนือจากว่าปัญหาอาจจะมีปัญหาสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวแล้วนะคะหรือมันน่าจะมีเรื่องราวดีๆด้วยนะคะมีเรื่องราวดีๆในลักษณะว่าคู่ของคุณก็ได้หรือตัวตนของคุณก็ได้นะคะลงทุนให้นะคะลงทุนเปิดธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างลงทุนทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันเป็นผลดีแล้วก็มันเป็นผลสำเร็จในอนาคตวันข้างหน้านี้นะคะ ชาวมังกรช่วงนี้การงานดีนะคะการงานดีการงานดีโอกาสดีโอกาสมาถึงของชาวมังกรแล้วนะคะมีเรื่องราวของการ เรามองว่าน่าจะมีเรื่องราวของการทำอะไรบางอย่างนะที่เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะที่เป็นลักษณะในครอบครัวจริงๆแต่เราก็มองว่าการทำงานตรงนี้มันอาจจะเป็นการทำงานในธุรกิจในครอบครัวมันก็เลยอาจจะทำให้มีเรื่องของคนรอบข้าง นะคะความวุ่นวาย อะไรเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะอันนั้นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเพราะทุกครอบครัวมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะคะปัญหาที่บางห้วงบางอารมณ์อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างนะคะตรงนั้น ส่วนคนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็นมาดูกันค่ะ คนที่มีประเด็นโอเค คนที่มีประเด็นเขาบอกมาว่าคุณก็ ถ้าจะบอกว่า คุณปล่อยวางเรื่องของความรักแล้วไหม นะคะ เราคิดว่าคุณน่าจะปล่อยวางเรื่องของความรักแล้วนะคะเพราะว่าคุณรู้ตัวเองอะว่าโอเคคุณอยู่คนเดียวคุณก็สามารถมีศักยภาพพอที่จะผ่านพ้นชีวิตตรงนี้ไปได้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ คุณสามารถอยู่คนเดียวได้นะคะเข้มแข็งมากนะคะตรงนั้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่มีประเด็นคุณพยายามจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละว่า อย่างน้อยๆนับจากนี้ไปชีวิตของคุณนะคะคุณก็น่าจะมีคนรอบข้างมีครอบครัวคอยให้กำลังใจและเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเห็นว่ามันมองไม่เห็นโอกาสนะมองไม่เห็นโอกาสที่ว่ามันจะสานสัมพันธ์กันต่อหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณถ้าคุณไม่เคยเป็นครอบครัวกันกับเขาก็ย่อมหมายถึงว่า เขาก็น่าจะมีคนอื่น นะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามันมองไม่เห็นความเป็นไปได้เลยตรงนั้นนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพักใจแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ของชาวมังกร ดูเหมือนตัวตนของคุณอ่ะคุณเหมือนกับว่าคุณพร้อมอ่ะนะคะคุณมีความพร้อมมากนะคะถึงแม้ไม่มีเขาในวันข้างหน้าคุณก็พร้อมเพราะคุณมีศักยภาพพอคุณมี power พอคุณมีกำลังทุนพอคุณมีกำลังทรัพย์พอที่จะจัดการบริหารอะไรในชีวิตของตัวเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเขานะคะตรงนั้นที่มองเห็นตรงนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะ คุณก็มองไม่เห็นช่องทางด้วยแหละระหว่างคุณกับเขาอะที่มันจะมีทางออกได้ดีกว่านี้นะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึง โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูว่าเขาคนนั้นของชาวราศีมังกรนะคะจะเป็นยังไงบ้าง เรื่องราวอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะความรักสำหรับคนที่มีประเด็นโอเคมาดูกันนะ ชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามองว่าจากที่เขาโลเลจากที่เขาลังเลจากการที่เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้ดีกว่า มันก็เลยต้องเกิดเรื่องราวแบบนี้มันก็เลยต้องเกิดเรื่องราวว่าเป็นฝ่ายชาวมังกรเองซะที่เป็นฝ่ายตัดสินใจนะคะเป็นฝ่ายตัดสินใจเดินออกมานะคะตรงนั้นเพราะว่าการที่เขาลังเลแหละแล้วเราก็เชื่อว่าเขาก็มีคนอื่น นะคะที่มันเป็นพันธะที่ยังไม่จบกันนะคะเขาอาจจะมีใครก็ได้ที่ว่าเป็นครอบครัวมาก่อนก็ได้นะคะหรือแม้แต่ถ้าว่าเขากับคุณเป็นครอบครัวกันมาก่อนมันก็ย่อมหมายถึงว่าเขาทำอะไรที่นอกลู่นอกทางมีเรื่องของการผิดศีลนะคะมีเรื่องของความอยากได้ใคร่มีทำให้ชาวมังกรเองนี่แหละเป็นฝ่ายเดินออกมาละไม่เอาละชาวมังกรเองก็พอละเพราะว่ามองเห็นว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่ตัดสินใจสักที ไม่รู้จัก แก้ปัญหาสักทีนะคะ ว้าว โอเค เรามองว่า ด้วยความที่เขาโลเลด้วยความที่เขาไม่รู้จักแก้ไขปัญหาด้วยความที่เขาไม่ตัดสินใจอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่า เขายังทำแบบนี้ต่อไปได้นะคะเรามองว่าเขายังทำแบบนี้ต่อไปได้แต่ฝ่ายชาวมังกรเองต่างหากที่ พักแล้วเรียบร้อยแล้วรู้อยู่แล้วว่าโอกาสมันมองไม่เห็นหรอกนะคะถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้าเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้ขึ้นมา โอกาสมันไปต่อยากโอกาส มันคงอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะเอาง่ายๆก็คือคงอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าความรักมันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามา มีเรื่องของการผิดศีลมีเรื่องของราวของคนอื่นเข้ามาพัวพันนะคะระหว่างคุณกับเขามันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่หนึ่ง น่าจะมีการจบกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึง นะคะ โอเค มาดูนะคะว่า มีอีกอย่างหนึ่งนะของชาวมังกรแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคนส่วนน้อยมากๆส่วนน้อยจริงๆนะคะส่วนน้อยมากๆเลยก็คือมีแนวโน้มบางท่านน่ะ ถ้าจะบอกว่าอะไรดีอ่ะ มีแนวโน้มว่าในบางกรณีบางท่านที่จบกันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ คนรอบข้างเข้ามาแทรกด้วยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าการจบกันครั้งนี้สำหรับใครที่เป็นครอบครัวกันมานะ เรามองว่ามันไม่ใช่จากเป็นนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวโน้มส่วนน้อยน้อยจริงๆนะคะที่ว่าไม่ได้จากเป็นอะไรประมาณนั้นนะคะ มันมีฟ้องขึ้นมาให้เห็นเดี๋ยว มาดูค่ะนะคะว่าแนวโน้มระหว่างความในใจระหว่างชาวมังกรค่ะกับเขาจะสื่ออะไรกันบ้างนะคะ ไอ้ที่บอกว่าแนวโน้มที่ว่าไม่ได้จากเป็นอันนั้นต้องบอกนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งดราม่าเข้ามาเพราะว่า มันอาจจะเป็นส่วนน้อยจริงๆนะคะส่วนน้อยจริงๆตรงนี้ มาดูค่ะ ไอ้เรื่องราวที่ว่าไม่ได้จักเป็นนี่คือไม่ได้อยากจะถ่ายเลยนะคะปัญหาตรงนั้นคือเรื่องราวแบบนั้นคือด้วย จรรยาบรรณจะไม่อยากจะถ่ายขึ้นมาเลยก็เลยต้องบอกว่าแต่พอดีมันเห็นก็เลยต้องบอกนิดนึงว่ามันส่วนน้อยจริงๆนะคะ มาดูกันนะคะว่า ความในใจของชาวราศีมังกรค่ะจะสื่ออะไรเขารับรู้บ้างนะคะ ชาวราศีมังกร บางท่านถอดใจบางท่านพักใจแล้วหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองดีกว่า นะคะพอแล้วกับความวุ่นวายต่างๆนานาบางท่านจบกันมาเป็นปีละ นะคะจบกันมานานมากแล้วก็มีส่วนด้วยบางท่านเพิ่งจบกันมาเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเรามองว่าชาวมังกรบางท่านเป็นการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณก็ได้นะคะแต่เราคิดว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวของการยื้อกันมาสักพักแล้วมันมีเรื่องราวของความรักที่มันจืดจางกันมาสักพักแล้วนะคะ จะช่วงนี้ชาวมังกรเรื่องของความรักเราก็มองว่าคุณก็ถอด จากการที่คุณไม่ได้ปล่อยวางเขาจากการที่คุณไปคิดถึงเขาเนี่ย เรามองว่าคุณพักใจอ่ะเราไม่ได้มองว่าคุณ ไปคิดถึงเศร้าเสียใจอยู่เรามองว่าคุณพยายามเบรกพยายามพักใจพยายามรักตัวเองมากๆอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณมันก่อนหน้านี้มันมีความจืดจางกันมาแล้วแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่องทางที่ว่ามันมีเรื่องราวของการปันใจการนอกลู่นอกทางการนอกใจการทำอะไรลับหลังต่อกันนี่แหละค่ะคือทำให้ชาวมังกรเองคุณเริ่มหันมารักตัวเองนะคะเรื่องของความรักระหว่างคุณที่มีให้เขาที่คุณมีให้เขาเนี่ย เป็น คุณไม่ได้ดิ้นรนนะคุณไม่ได้ไขว่คว้าคุณไม่ได้สนใจอ่ะคุณพยายามพักเบรกแล้วก็พยายามมองหาทางออกให้กับหัวใจของตัวเองซะมากกว่ามาดูกันนะคะ เขาคนนั้นของชาวมังกรค่ะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างทำไมขึ้นมาสองคนตรงกันตรงที่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในเรื่องราวของความรัก หรือถ้าไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ย่อมหมายถึงว่าระหว่างคุณกับเขามันน่าจะเปลี่ยนแปลงกันมาสักพักแล้วสักพักใหญ่ๆด้วยนะคะ ตัวเขาเองก็เลือกเรามองว่าตัวเขาเองตอนนี้เขาเลือกที่จะให้ค่าให้ความสำคัญในเรื่องของความสุขของตัวเองซะมากกว่าละเรื่องของบทบาทชีวิตของตัวเองซะมากกว่าละชีวิตของตัวเองต้องไปได้ดีชีวิตของตัวเองต้องมีความสุขมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าสิ่งที่เขาเลือกเดินออกจากชีวิตของคุณไปอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า1ความจืดจางในความรักนะคะ2เขากับคุณอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเลยนะคะ มีปัญหากันตลอดเวลา แต่ตอนนี้ตัวเขาเนี่ยเขาปล่อยละเรื่องของความรักนะคะเขาให้ค่าให้ความสำคัญอะไรก็ได้ที่เขามีความสุขอะไรก็ได้ที่เขาทำแล้วเขาสบายใจเขาก็จะทำแบบนั้น อีกอย่างหนึ่ง นึกถึงตัวเองเป็นที่ตั้ง เรามองว่าเขานึกถึงตัวเองเป็นที่ตั้งนึกถึงเรื่องราวของความสุขสบายนึกถึงเรื่องราวของผลประโยชน์ด้วยนะคะต้องบอกแบบนี้แต่ถ้าจะบอกว่าในใจลึกๆเลยในใจลึกๆเลยจริงๆเขามีคุณบ้างไหม เรามองว่าในใจลึกๆ ถ้าจะบอกว่า เขาเคยมีคุณดีกว่า แต่ตอนนี้เรามองเห็นว่าเขาลืม พยายามใช้ชีวิตพยายามใช้ วิถีชีวิตของตัวเองเนี่ยดำรงชีวิตของตัวเองเนี่ยเพื่อให้ลืมคุณดีกว่านะคะ เพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยๆเขาไปเห็นความสำคัญของตัวเองขออะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่ตัวเองเป็นความสุขอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสบายนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการนะคะทำให้เขาต่อให้เขามีใจให้คุณยังไงก็ตามเขาก็จะพยายามลืมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาบางท่านลืมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือความในใจของเขาเดี๋ยวมาดูแนวโน้มของชาวมังกรกับแนวโน้มของเขานะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความรักของชาวมังกรค่ะแนวโน้มของคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ โอ้ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างไหม คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาน่ะแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันไม่มีอะไรอ่ะมันมีแต่ปัญหามันมีแต่ความวุ่นวายนะคะ สิ่งที่คุณเคยมอบให้เขามันเหมือนกับเขามองไม่เห็นคุณค่าที่คุณเคยมอบให้ไม่ได้รักษามันไว้นะคะไม่ได้รักษาหัวใจคุณไว้เลยจากที่คุณเคยพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาคอยดูแลเขาตอนนี้โอเคคุณไม่เอาละเรียบร้อยละนะคะคุณถอดใจละคุณปล่อยวางจริงๆคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณบอกว่าคุณจะมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณกำลังมีอะไรดีๆเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องหน้าที่การงานบางท่านต้องหันมาเริ่มนับหนึ่งใหม่กับตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะตรงนี้ เริ่มนับหนึ่งใหม่หมายถึงว่าก็เริ่มมาเริ่มต้นกับชีวิตของตัวเองใหม่มาทำอะไรให้กับตัวเองรักตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือแนวโน้มของคุณค่ะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าคุณมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะคุณมอบใจให้เขาเขาไม่รักษาหัวใจเองไม่รักษา ความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้เองนะคะเขาไม่รู้จักพอในความรักหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้ว่าคุณคบกับเขาเขาก็ไม่หยุดที่คุณอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว ถ้าจะบอกว่าคนของคุณนะคะคนของคุณเนี้ย ทำอะไรไม่รู้จักคิดด้วย นะคะทำอะไรไม่คิดว่าปัญหาภายภาคหน้ามันย่อมเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าชาวมังกรคุณน่ะคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเขาบอกว่าคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแยะนะคะวันข้างหน้าไม่ทราบไม่รู้จะเป็นยังไงในชีวิตแต่ตัวเองก็ขอเลือกเดินในวันข้างหน้านี้เลือกโฟกัสไปที่เรื่องของงานเลือกโฟกัสมาเลือกที่เริ่มต้นกับชีวิตตัวเองนะคะการเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็คือแนวโน้มของชาวมังกรมาดูแนวโน้มของเขาบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แนวโน้มของเขาค่ะ ความไม่รู้จักเลือกความอยากจะได้ทั้งสองฝ่ายความคิดว่าความที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าการคิดว่าตัวเองอ่ะพอทำแล้วเนี่ยโอเคน่าจะทำไปได้นะคะ ทำให้เหตุการณ์ตรงนี้มันต้องจบกันจริงๆแต่เรามองว่านะ เขาน่าจะมีใครก่อนหน้าคุณไหม หรือเขาอาจจะมีถ้าไม่ใช่มีใครก่อนหน้าคุณก็ย่อมหมายถึงว่าเขาอาจจะมีใครก็ได้ที่เป็นคนเดิมๆของเขาก็ได้มาให้ความสุขเขาก็ได้ด้วยหรือเขากลับไปหาความสุขของตัวเอง นะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของการ support การเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้แหละค่ะคือประเด็นนะคะแต่ถ้าจะบอกว่าในใจของเขาเนี่ย เรียกว่า ด้วยความที่เขาไม่รู้จักตัดสินใจดีกว่าอยากจะได้ทั้งสองฝ่ายหรืออาการเหมือนคนอยากเหยียบเรือสองแคมอะไรประมาณนั้นนะคะนั่นแหละค่ะเขาคิดว่าเขามีศักยภาพที่จะทำต่อไปได้ มันก็เลย ไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวเหตุการณ์มันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ ส่วนตัวเขาก็ไปเรียบร้อยแล้วมันมีเรื่องของการ support กันมันมีเรื่องของฐานะกันมันมีเรื่องของการดูแลให้ชีวิตของตัวเองมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายนะคะมันก็เลยต้อง ลงเอยด้วยอีหลอบนี้คือการจบกันนะคะ เนี่ยค่ะด้วยความที่ตัวเองอยากเหยียบเรือสองแคมคิดว่าตัวเองมีศักยภาพทำได้เนี่ยแล้วคิดว่าโอกาสวันข้างหน้ามันจะไม่มีปัญหาแต่เปล่าเลยค่ะปัญหามันเกิดขึ้นมันจบกันนะคะตรงนั้นที่เกิดขึ้นโอเคเดี๋ยวมาดูนะคะ บทสรุปของชาวมังกรนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ราศีมังกรค่ะ โอ้ เหนื่อยกับการที่คุณทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขา เหนื่อยกับการที่คุณต้องคอยประคับประคองหัวใจเหนื่อยกับการที่คุณต้องประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ยค่ะเขาบอกว่าคุณจะไม่เหนื่อยต่อไปละนะคะคุณจะตัดสินใจละหรือตอนนี้คุณตัดสินใจมองอนาคตตัวเองแล้วว่าตัวเองจะต้องมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ เขาบอกว่าคุณพักแล้วตัดสินใจแล้วนะคะที่ว่า โอเคอนาคตยังมีความหวังในเมื่อสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันไม่ได้อะไรตอบกลับมาเลยนะคะเรามองว่าไม่ได้อะไรตอบกลับมาถึงแม้ว่าความรักของคุณคุณรู้ว่าเขาจะจืดจางกับคุณ คุณรู้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันยื้อกันมาแล้วนะคะคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เลือกโอกาสเลือกอนาคตให้กับตัวเองอะไรที่เป็นอดีตที่ผ่านมาเขาก็บอกว่ามันมองไม่เห็นค่ามันก็ต้องปล่อยวางแล้วก็ สู้กับชีวิตต่อไปนะคะตรงนั้น คุณเลือกที่จะสู้กับชีวิตถึงแม้ว่าในใจของคุณคุณยังมีอะไรที่ว่า คุณเสียดายอ่ะคุณเสียดายเวลาที่ผ่านมาซะมากกว่า เราบอกว่าคุณเสียดายที่ผ่านมาซะมากกว่า แต่คุณก็ยิ้มกับตัวเองได้แต่คุณก็สู้เพื่อตัวเองได้เพราะว่าคุณรู้ว่าอนาคตของคุณยังไงก็ย่อมดีกว่าคุณไม่หมดหวังกับชีวิตของตัวเองนะคะนี่ก็คือบทสรุปของชาวราศีมังกรเดี๋ยวมาดูค่ะ คนโสดบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสดของชาวมังกร มังกรเราก็มองเห็นว่าแปลกๆว่าเขาก็อยากจะติดต่อหาคุณบ้างไหมแต่การติดต่อหาคุณมันเป็นการติดต่อด้วยเนื่องด้วยมันมีเรื่องของผลประโยชน์นะ อันนั้นน่ะเลยไม่ค่อยอยากจะพูดขึ้นมาสักเท่าไหร่โอเคค่ะ มาดูนะคะคนโสดจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดเริ่มหันมารักตัวเองมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าคุณเริ่มหันมารักตัวเองเริ่มมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะคะโดยเฉพาะบางท่านที่มีครอบครัวมานะคะ เริ่มมาทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่คนคนที่เป็นพ่อคนคุณก็เริ่มมาดูแลตัวเองดูแลครอบครัวตัวเองดูแลบุตรตัวเองนะคะแต่เรื่องราวของความรักเนี่ยเขาบอกมาว่า คุณมีอดีตเป็นบทเรียนคุณมีอดีตเป็นที่ตั้งเลยนะคะตรงนั้น มีคนเข้ามาหาคุณนะ เรากลับมองว่ามีคนเข้ามาหาคุณแต่คุณมีอดีตอะนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่ค่อยจะเปิดใจซะทีเดียวในเรื่องของความรักครั้งใหม่แต่เดี๋ยวขอดูหน่อยนิดนึงค่ะ ถ้าความรักครั้งใหม่อะ กลับมองว่าคุณน่าจะมีใครเข้ามาสักคนหนึ่งนะคะมีจริงๆนะคะคุณมีคนเข้ามาแหละแต่รู้ว่า คุณมีคนเข้ามาที่จริงๆแล้วว่าโอกาสการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ความรักครั้งใหม่เนี่ยมันโอกาสมาถึงละแต่ตัวตนของคุณคุณเหมือนกับว่าคุณยังไม่ค่อยจะเปิดใจซะทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่ลังเลด้วยอาจจะเป็นอะไรที่ยังตัดสินใจไม่ได้ด้วยอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า ระแวงกลัวความผิดหวัง ไม่อยากจะ มีเรื่องราวแบบอดีตนะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึงแต่ถ้าจะบอกว่ามีใครเข้ามาหาคุณไหมมีค่ะนะคะมีคนเข้าหาอาจจะมาในรูปแบบลักษณะที่ว่า ฐานะ วัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิด้วยนะคะมาพร้อมเกื้อกูลคุณอยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละจะยอมเปิดใจไหมเพราะเรามองเห็นว่าคุณก็ยังลังเลเลยคุณอาจจะเจอเคยจบกับความสัมพันธ์ที่ว่า มันแย่นะคะเรามองว่ามันแย่ในลักษณะที่ว่ามันมาเร็วมากนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้มันมาเร็วเกินไปมันจบเร็วเกินไปจบเร็วที่คุณไม่ทันคาดคิดมาก่อนนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่ค่อยอยากที่จะเปิดใจยอมรับใครแล้วหัวใจของคุณคุณยังมีเรื่องราวมีบาดแผลในใจของตัวเองนะคะ แต่อย่างน้อยๆของชาวราศีมังกรคนโสดตอนนี้ตัวตนของคุณคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณมีกำลังใจให้กับตัวเองมากคุณรักตัวเองมากนะคะหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น มาดูกันนะคะ อยากจะให้เจอคู่ค่ะ เขาบอกมาว่าชาวมังกรทุกวันนี้คุณอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขคุณพยายามหาความสุขกับตัวเองหรือแม้แต่กระทั่งว่าทุกวันนี้คุณมีเวลาให้กับงานมากกว่าไม่ค่อยมีเวลาสนใจดูใครเลยแล้วคุณอยากจะได้คนที่ใช่จริงๆในชีวิตนะคะคนที่ตัวเองแบบว่าอยากจะเจอจริงๆแล้วก็ใช่จริงๆไม่ใช่มาแบบเลื่อนลอยนะคะเรามองเห็นแบบนี้ ขึ้นมา2รอบแล้วนะว่ามีคนเข้ามาหาคุณนะคะ เขาอาจจะ เรามองว่าเขาอาจจะทำให้คุณมีความคิดใหม่ก็ได้นะคะอาจจะมาเปลี่ยนแปลงความคิดอะไรของคุณบางอย่างก็ได้นะคะก็อยากจะให้เปิดใจจริงๆนะ เป็นคนที่วัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิโอเคพอสมควรเลยอยู่ที่ว่าคุณนี่แหละนะคะเพราะว่าปัญหาของคุณคืออย่างเดียวคือคุณแบกรับเรื่องราวในอดีตไว้ มีอดีตเป็นที่ตั้งมีอดีตเป็นบทเรียนมีอดีตเป็น เรามองว่ามีอดีตเป็นอะไรที่ว่าคุณยังไปแหยงแยงอะนะคะคุณยังแหยงแยงเรื่องของความรัก ขอดูหน่อย โอ้ระแวงด้วย เรามองว่าคุณระแวงด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยตอบมา2-3รับเหมือนกันเลยตรงที่ว่า คุณยังระแวงนะคะแล้วอีกอย่างคุณยังไม่กล้าจะเปิดใจยอมรับใครเลย อาจจะเป็นเพราะคุณยังแหยงแยงกับเรื่องราวในอดีตอยู่ที่ผ่านมานะคะ มกร เปิดมาได้ไพ่คนมีตำหนินะคะ เป็นคนมีตำหนิหรือเป็นคนทางไกลก็ได้หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะที่เข้าหาคุณเนี่ย แต่ถ้าการเปิดใจคบหากันครั้งนี้ถ้าคุณลองเปิดใจถ้าคุณลองเปลี่ยนความคิดของคุณสมัย นะคะมันไม่มีอะไรที่ยากเกิน ไม่มีอะไรที่ยากเกินในอนาคตในเรื่องของความรักต้องบอกแบบนี้นิดหนึ่งนะคะคนเราต้องเปิดใจลองดูลองศึกษาดูใจอย่างน้อยๆเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ยังดีนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังความรักมาก่อนเหมือนคุณก็เป็นไปได้นะคะแต่เรามองว่าหนึ่งตรงนี้มันขึ้นมาให้ว่าเป็นคนมีตำหนิหรือแม้แต่กระทั่งว่า เป็นคนทางไกลก็ได้เป็นชาวต่างชาติก็ได้อะไรแบบนั้นนะคะอยู่ที่ว่าชาวมังกรเองแล้วล่ะ นะคะว่าจะเปิดใจไหมเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจริงๆคุณก็ สมควรที่จะเปิดใจเพราะเขาก็พร้อมเข้ามาแต่เขาอาจจะช่วงนี้ระหว่างคุณกับเขาถ้ามีการเปิดใจกันย่อมหมายถึงว่าช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะดูดูกันไปยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนมากนักสักทีเดียวเพราะว่าต่างคนยังต่างมีอดีตคาใจก็เป็นไปได้ด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีมังกรในเรื่องของความรัก โอเคนะคะ ขออวยพรให้ชาวมังกรนะคะพบเจอแต่ท่านที่ศีลเสมอกันความรักที่เสมอกันนะคะความรักที่ลงตัวขอให้พบเจอแต่ความดีสิ่งดีงามความดีแล้วก็สิ่งดีงามจะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นจะทำให้อนาคตมันดีนะคะ ก็เอาใจช่วยทุกท่านเลยค่ะนะคะก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เปิดใจได้ค่ะนะคะ ก็ไว้ติดตามคลิปความรักของชาวธาตุดินนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ